สวัสดีครับผมจอห์นจัด USA ครับ ตอนนี้ ผมอยู่ที่อินเดียนาโพลิสนะครับ อยู่ที่Immigration นะครับ หลังจากที่ผมมาเยี่ยมเพื่อนที่อินเดียนานะครับ เมื่อ 2 วันที่แล้ว แล้วก็ บังเอิญว่าเพื่อน วันนี้นะครับต้องมาสอบ citizen นะครับ วันนี้เขาจะเป็น ฝรั่งแล้ว วันนี้มาให้กำลังใจเพื่อนถึงที่อินเดียนาโพลิสนะครับ หวังว่าเพื่อนจะสอบผ่านและได้เป็น อเมริกันชนสักทีหนึ่งนะครับ ก็ผมตอนนี้ผมอยู่ข้างนอกนะครับ เพื่อนเข้าไปกับแฟนเขาข้างใน นะครับ มาให้กำลังใจเพื่อน หลังจากที่คิวของเพื่อนผ่านไปก็คงจะเป็นคิวของผม นะครับ ผมก็ต้องรออยู่ นะครับ วันหนึ่งเราก็จะเป็น American citizen เหมือนกันนะครับ วันนี้เอาใจช่วยเพื่อนนะครับ วันนี้หวังว่าเราจะได้ฉลองกัน พอดีมาแล้วก็ฉลองพอดี จริงๆแล้วผมไม่ได้รู้ล่วงหน้านะครับ ว่าเขาจะสอบ citizen นะครับ มาช่วงนี้ก็อะไร ถ้าสอบได้วันนี้ก็เรามาฉลองกัน สู้นะก่อนนายทำได้ You can do it, bro. ทำได้แน่นอน สู้ๆลุยลุย รอฟังข่าวดีข้างนอกอยู่ เพื่อนๆครับ ตอนนี้เพื่อนผมกำลังเดินออกมานะครับ แต่ผมเห็นที่มุมปากแฟนเขายิ้มน้อยยิ้มใหญ่ นะครับ ผมคิดว่า เขาน่าจะได้แน่ๆนะครับ ผมเห็นแล้วนะครับ เขาเดินออกมาเข้าไปแป๊บเดียว นะครับ เห็นยิ้มออกมา เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยถามดูกันได้ไม่ได้ ฉลอง เย้ นี่ได้แล้วครับได้แล้วเพื่อนผมได้แล้วเป็นฝรั่งแล้วครับ เป็นฝรั่งแล้ว เย้วันนี้เอาฉลองยังไง
ไม่ฉลองอะไรล่ะ
ยิ้มนะแม่ยิ้มนะแม่วันนี้เป็นฝรั่งแล้วเป็นฝรั่งแล้ว เรียบร้อยครับ ผมว่าแล้ว
หิว
เออข่อยเห็นแล้วข่อยเห็นว่าเจ้าน่ะเฮ็ดได้แน่นอน ตั้งแต่ข่อยบอกตั้งแต่อยู่พี่ได้ครับว่าจังไหนก็เฮ็ดได้จังไหนก็ได้เพราะว่าเบิ่งความมุ่งมั่นของเจ้าแล้วเพราะว่า มาแน่นอน
9:29 ตอนเดินเข้าห้องจ้ะพอเข้าไปปุ๊บ9โมง9:30เลย
อ่าฮะ ข่อยเบิ่งแล้ว เจ้ามาแน่นอนข่อยเห็นแล้ว ตอนนี้เพื่อนได้แล้วนะครับ ได้ citizen เรียบร้อย วันนี้ เราจะไปฆ่าเป็ดกันฆ่าห่านด้วย นะครับ วันนี้เราจะฉลองกัน
เราไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
อ๋อ วันนี้เราจะปิดซอย วันนี้เราจะปิดซอยครับ บอกเลย วันนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมมาเนี่ยเพื่อนผมได้ citizen ผม lucky เลย เนี่ยตัว lucky ตัวเงินตัวทอง โอเค <laughs> หลังจากที่เพื่อนสอบ citizen ได้ก็ เลยจะแวะฉลองกันก็เลย เพื่อนอยากได้เครื่องคาราโอเกะแล้วก็กล้องนะครับ ก็เลย ซื้อกล้องซื้อ เครื่องเสียงนะครับ ไปฉลองกันที่บ้าน <laughs> วันนี้ไปเจอกันที่บ้านนะครับ เราจะฉลองกัน ฉลอง citizen ของเพื่อน ไป ครับตอนนี้เรากลับมาบ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนี่ วันนี้เรา เพื่อนได้ สอบ citizen ได้นะครับ ก็เลยไปซื้อเครื่องเสียง นี่นะฮะซื้อเครื่องเสียง ซื้อ mic นะครับ ซื้อไมค์อะไรเสร็จเรียบร้อย เราจะกลับมา celebrate ที่บ้านนะครับ ก็เล็ก ๆ นะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนี่เพื่อนกำลังทำเฮ็ดยัง นี่อะไรไว้เสร็จ
Smoked salmon.
นะครับ smoked salmon นะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนผมได้ citizen แล้ว ยินดีด้วย
ครับ
congratulations แล้วเราจะมีแชมเปญนี่เห็นไหม นี่สามแก้ว
แชมเปญนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่แช มเปญนี่น้อยนะ นี่นะครับเดี๋ยว ให้เพื่อนๆดูข้อสอบนะครับ ที่แรกเพื่อนไปสอบเนี่ย เขาบอกว่าตอบแค่100ข้อนะครับ แต่พอไปสอบจริงๆ100ข้อผ่านไป สิ่งที่เหลือก็คือสิ่งที่เราไปกากบาท ที่เราขีดถูกนะครับ ขีด yes no yes no นะครับเขาเอามาถาม ไม่ผ่านนะครับ รอบแรกก็ต้องมาแก้รอบใหม่นี่ พอดีว่าผมก็ต้อง เอาตัวนี้เลยของเพื่อนไป ต้องเอาตัวนี้ไปสืบทอดต่อ เพราะว่าผมก็สอบ citizen นะครับ ผมจะเอาตัวนี้ไปทำนะครับ เพื่อนทำได้ผมก็ต้องทำได้ ต้องได้ วันนี้ตะบะแตกแล้วนะครับ ปกติผมตอนนี้ผมกิน clean อยู่นะฮะ แต่วันนี้ celebrate เพื่อนนะครับ ฉลอง citizen นี่นะครับ ยังมีกุ้งผัดผงกะหรี่อีก นี่นะครับ วันนี้ให้เพื่อนวันหนึ่งนะครับ
แค่อยากเขย่าอย่างเดียวใช่ไหมเพราะมันระเบิด
อย่าไปเขย่าอย่าไปเขย่ามันพุ่ง
ใช่ นี่นะครับเรากำลังเถียงกันว่าตกลงกันว่าเราจะเปิดแชมเปญใครจะเปิด
เขาเปิดยังไงจ๊ะ พ่อเปิดเป็นป่ะ
เปิดก็ป๊อกเลยเห็นไหม โดน
อ๋ออย่าให้หลังคาทะลุแล้วกันเลยอ่ะ
หันมาฟังนี่ได้ไหม
เออแต่ว่ามันถ่ายครกไม่ได้ครกอ่ะตำส้มตำเนี่ย
นั่นแหละถ่าย โค้งอ่ะดีละ
One two three
ใส่ครกไม่ได้มันใส่ครกแชมเปญไม่เข้ากัน
นั่นแหละเข้ากันแล้ว
ไป เฮ้ย
บ้านเขาเจ้าดีนั่นผู้ใด
ใคร ใครจะกินแชม ใครจะกินแชมเปญกับ
ให้มาทางฝาตู้ได้นะจ๊ะอย่าไปทางหน้าต่าง
ก็ตำถั่วนี่เรากำลัง เราจะฉลองกัน
เนี่ย ลบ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 
หมุนหมุนหมุน หมุนดีด
อ้าว
เย้ congratulations
Thank you.
Congratulations.
แต่ตำถั่วนี่สิ
นี่ มา สามคนนี้ครับฉลองกันสามคนก่อน
อันนี้เขาล้างแล้ว
เดี๋ยวที่เหลือ เขาก็ไปฉลองของเขาอีกต่างหาก
อ่ะ
มา
อาริน
แต่ ต้องตำส้มตำเลยแชมเปญกับส้ม
กับตำถั่ว
ตำถั่วตำถั่ว
จะเป็นกับตำถั่วเข้ากันดีแท้ <laughs> เราจะไปกลัวอะไรเราไม่เห็นจะต้องอายเลยนี่บ้านฉัน ฉันอยากกินอะไรฉันก็กิน
พอก่อนจ้า
ไม่ต้องเยอะ
อ้าวผู้ใหญ่
โอ้
เราเป็น ผู้ใหญ่เอากำนันว่ามา <laughs> นี่นะครับเรา celebrate กัน
พออ่ะ
นะครับ ยินดีด้วย
โอเค
ถือว่าฟุกครับ ถือว่าฟุก
ไม่มีฟุกไม่มีฟุกสำหรับประเทศนี้
ฟุกครับฟุก
อ่ะ
Congratulations เย
Congratulations เย้
ถื
้
หมดแก้วหมดแก้ว
อว่าฟุกฟุก ถ้าเกิดไม่ฟุกก็ไม่ได้เอาตรงนี้ฟุกครับผม
นี่นะ ไม่ฟุกโอ้วันนี้เห็นเพิ่งเห็นรอยยิ้มนะครับ เพิ่งเห็นรอยยิ้ม
อยู่มาแล้ว10 วันใช่ไหมครับ
เออ วันนี้เห็นรอยยิ้มแล้วโอเคแล้วทุกอย่าง perfect
ดีนะจ้าวิ่งไปเอาลูกแป๊บนึงนะจ้า
bye อือฮึ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
celebrate กันด้วยแชมเปญครับสำหรับคลิปนี้เราก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ ก็ยินดีกับเพื่อนก็ มาได้จังหวะเวลาดีแล้วก็เมื่อเช้าไปเห็นความสำเร็จของเพื่อน
แชมเปญ
เราก็ดีใจต่อไปก็เป็นคิวของเรา เราก็หวังว่าเราจะเจอตรงนั้น
เป็นเพื่อนรุ่นน้องครับ เป็นน้องชายคนหนึ่ง
เราก็หวังว่าเราจะสำเร็จได้ เราก็จะหวังว่าเราจะทำได้ด้วย
<laughs> โอ้แน่นอนอยู่แล้ว คนคนนี้ก็ทำได้แล้ว
เออ เออ
สำหรับผมเนี่ยโอ้ยมันฟุก
ไม่มีฟุกครับเขาเก่งฮะเขาเก่ง เออเขาเก่งเขาได้ ก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ดีใจด้วย ใครที่ได้ก็สำหรับผมก็รอเรียกเมื่อไหร่ผมก็ไปเมื่อนั้น ครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับบาย